สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ยาสีฟันซิสเทม a อัลตร้าแคร์แอนด์โปรเทค
กลับมาชมกันต่อกับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ ที่วันนี้เราจะพาไปชมบ้านดารา และของสะสมของพวกเขาที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ มาถึงอันดับ สี่ กันแล้ว เรือนหอของหมอเจี๊ยบลนานา
พี่รถเมล์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโอเคค่ะ น้องโอเค
ไอ้น้องกลัวเรามาทำบ้านว้ายว้ายว้ายมาแล้วคุณน้องโอเคใช่ไหม
น้องโอเคค่ะ น้องโอเค
น้อง
คนนี้ชื่อกะเพราค่ะ
ไฮ กะเพรา
แฟงอย่าลงแฟงอย่าอย่าอย่า
แฟงอย่างงี้น้องยา
แฟงอย่าลงแฟงนี่แฟง
น้อง เดี๋ยว ไปแล้วค่ะผม
ว้ายไม่ทันไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนเหรอเฮ้ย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 
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นบอร์ดด้วยเนี่ยเขาพยายามจะขึ้นเรือ
มากันหมดเลย หญ้าถล่มถล่มหมด
ตายแล้วคุณ
เขาพยายามจะขึ้นเรือ
สวัสดีค่ะพี่รถเมล์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจี๊ยบมา นี่ใช้เวลาสร้างบ้านกี่ปีคะอันนี้
เออสองปีค่ะถ้าถ้าสิบสี่กุมภาเออก็ผ่านมาแล้วนี่
ใช่
ก็ก็เท่ากับสองปีพอดีตั้งแต่เริ่มตอกเสาเข็ม
คุณตอกเสาเข็มสิบสี่กุมภา
เพราะเราตอกเสาเข็ม ถูกต้อง
แม่
สองปีที่แล้ว
สองปีพอดีเป๊ะ
ทำไมเลือกวันนี้
เป็นเลิกค่ะ
เออเขาดูมาให้อาจารย์เขาดูมาให้เออพอดีก็เป็นเลิกแห่งความรักพอดี
เป็นเรือนหอด้วยตั้งใจเป็นแบบนั้น
กะว่าคือเสือให้ชื่อเองเสือให้ชื่อเองแต่จริงๆก็คือกะว่าเป็นบ้านที่เราอยู่กันจนแก่แต่พอเขาเรียกว่าเรือนหอเรือนหอเรือนหอก็ได้
เอ้ยน่ารัก สไตล์ความชอบเราเวลาสร้างบ้านอ่ะมันต้องเหมือนกันไงพอมันแบบถ้าเกิดมันไม่เหมือนกันมีทะเลาะกันไหม
อืม ไม่มีทะเลาะกันเลยนะ
จริงๆสร้างบ้านไม่มีทะเลาะกันเลยค่ะเพราะว่าแบ่งกันชัดเจนมากว่าว่าโซนนี้ของเราโซนนี้ของเธอ
อูดีอ่ะ
ใช่
อืมน่ารักมากเขาบอกว่ามีห้องหนึ่ง สองล้าน
ใครบอกคะใครบอกคะ
เขาอ่ะเขาอ่ะบอกมาเขาอ่ะไม่รู้เขาไหนห้องอะไรคะ
ห้องส้วมห้องส้วมค่ะพี่ห้องส้วม
จริงปะเนี่ยห้องน้ำสองล้าน
แต่ว่าคือมันสองล้านนี่ไม่ใช่แบบเฉพาะมันคือโครงสร้างอะไรอย่างนี้ด้วยกับกับ
ทุกอย่างรวมกันค่ะ
องค์ประกอบรวมกันใช่
อยากดูห้องน้ำคุณมากเลยอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเลยไหมคะ
ต้องพาไปดูนะ ได้ไปดูห้องน้ำก่อนก่อนจะดูส่วนอื่นของบ้านไปค่ะ
เออแปลกมากเลยไปดูห้องน้ำก่อนเออแปลกมากเลยไปดูห้องน้ำก่อนเลยบ้านหลังนี้
เฮ้ยโอ้ ว้าวนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
แช่ออนเซ็นเลยป่ะแช่ออนเซ็นเลยป่ะมา
มีเปล่าอ่ะ
แช่ด้วยกัน
เฮ้ยมีเหรอจริงเหรอ
เออแช่ด้วยกัน
เธอมันน่ากลัวนะไปชวนของแช่
เอาก็นี่ออนเซ็นหญิงล้วนไง
แต่แช่ได้สองคนค่ะ
ก็ชวนเข้าห้องน้ำมาแช่
ออนเซ็นเนี่ยอาแช่อ่างร้อนแล้วก็ไปอาบน้ำเย็น
ด้วยกัน โอ้ว้าวเดี๋ยวนะคะห้องน้ำคุณเป็นหินอ่อน
เป็นมี
ใครบอกหินอ่อนแข็งจะตายแข็งจะตาย
เอาไม่อ่อนอืมเราเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวนะในโซนนี้อะไรแพงที่สุดในห้องน้ำ
น่าจะพวกอ่างอ่างน้ำผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็พวกหินที่แพงอ่างน้ำกับหิน
อ๋อขอเลิก
กับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นสีพิเศษ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พวกเซ็ตพวกเนี้ยค่ะแล้วก็มัน
เป็นสีทองแล้วตัวตัวก๊อปก็เป็นแบบวินเทจหน่อย
มันแข็งแรงมาก
ใหญ่โตมากเขาบอกว่าหินอ่ามีหินอันนึงที่คุณไปเอามาจากสระบุรีคือ
อืมนี่คนนี้เพราะว่าตอนแรกไปไปเลือกหินที่ไหนก็ไม่ถูกใจเขาเลยบุกไปถึงโรงงานหิน
ใช่ค่ะไปเลือกไปเลือกแบบที่แผ่นเลยแบบทีละ
คนนี้ไปเองเลย
ไปถึงเอามาทำอันนี้เหรอ
แผ่นทีละแผ่นใช่แล้วก็เอามาตัดค่ะมาตัดทำเป็นแบบเป็นคิ้วเป็น
ใช่เนี่ยทำอันนี้ ทำเนี่ยพื้น
step step
อันเนี้ยก็คือหินอ่อนสีดำที่เอามาแทรกกับไอ้ไอ้ลำปางอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ก็เป็นหินเหมือนกันค่ะหินเยอะเพราะเดียเป็นคนชอบหิน
กระเบื้องลำปาง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นหินเหมือนกัน
อ๋อคุณไม่เอากระเบื้องเลย
แต่เป็นหินแบบเบา
พี่รถเมล์เราอาบได้สามคนไหม
เจี๊ยบเจี๊ยบก็ชวนพี่มาอาบน้ำลงอ่างด้วยอยู่ตลอด
เออเดี๋ยวพี่รถเมล์เจี๊ยบแล้วก็เดียอาบน้ำกันนี
เนี่ย่เราเนี่ยเราเนี่ย
ๆ พี่รถเมล์ก่อน
ถามแล้ว นี่เขาบอกว่าบ้านนี้มีช็อปขายเสื้อผ้า
ค่ะ มีแต่คนแซวหนูว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้า
เหมือนมากเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาเราอยากไปดูมากขอไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะพาไปดู ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณถามจริงตอนที่แบบว่าทำห้องเสื้อผ้าเนี่ยคือตั้งใจไว้เลยว่าแบบเฮ้ยเราจะทำห้องเสื้อผ้าเป็นลักษณะนี้วางเป็นระเบียบแบบนี้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะคือตอนแรกอ่ะคืออย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เจอกับเดียเป็นคนที่ของเยอะมากเวลาเราซื้ออะไรเราจะเก็บใส่กล่องคิดว่าสักวันหนึ่งถ้ามีบ้านจะเอาไปวางก็เป็นของสะสมที่พอถึงเวลาจริงๆแล้วอะมันเยอะแบบเยอะเกินไปอะจนมีวันนึงแกะของมาซ้ำกันอะ
อืม
แบบเอ้าแบบิกอันนี้เรามีสองตัวได้ยังไงอะนึกออกไหมแบบมันเกิดเหตุการณ์ที่ของมันซ้ำกันได้แล้วก็ของเยอะเกินแล้วก็ บังเอิญว่าเจ๊แบบไปดูสารคดีใน Netflix ที่มันเกี่ยวกับ minimalist
อือหือ
แล้วไปดูแล้วเราจับใจความเขาได้เหมือน get อะเหมือนจูนกันติดจากคนที่แบบบ้าของมากคือแบบถ้าของชิ้นนี้ซื้อมาแล้วฉันจะไม่ให้ใครฉันจะเก็บเพราะมันรู้สึกเป็นของสะสมของเรายิ่งของที่เราชอบแต่พอดูนั้นอะเราสามารถปล่อยวางได้จะได้ให้คนที่เขาอยากได้ขึ้นมาเห็นสีหน้าท่าทางเขาแบบดีใจอะตอนนี้ก็เลยเหมือนเป็นโรคเสพติดแบบ ชอบให้ของคน
แม้กระทั่งเสื้อผ้าเราก็
ใช่ก็เริ่มต้นจากเสื้อผ้านี่แหละ
ให้เหมือนกัน แต่ว่าเออมันเหมือนกับอยู่ในร้านขายเสื้อผ้าจริงๆอ่ะคุณคุณเรียงสีด้วยไงไม่ใช่อะไรนะเรียงสีไม้แขวนเสื้อจะต้องเหมือนกันนึกออกไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ไม้แขวนเสื้อเหมือนกันแบบ
น้องเดียเขาเป็นคน detail
แต่อันนี้จัดอย่างนี้อยู่แล้วนะคะไม่ได้ไม่ได้จัดเพราะรายการมานะคือจัด
ทุกวันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
จัดไว้แบบนี้อยู่แล้ว
ยังไม่ถึงห้องนอนเลยนะคะห้องนอนอยู่ติดกัน
ใช่ติดกันเลยค่ะก็บอกแล้วทุกห้องเราต้องได้ใช้ประโยชน์เสมอ
มีห้องแค่นี้ค่ะแล้วก็หมดแล้ว
อ่า
นี่ไง อ่ะ
นี่ผ้าปูที่นอนนึกว่าอยู่โรงแรมจริงๆอ่านี่ไง
มันก็จะยืดแล้วนี่ก็คือมันงอขายกขาได้หมดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ได้ไปโรงหนังไม่ได้ไปเลยเพราะเราชอบดู
ดูที่นี่ได้เลย
ใช่คือคือเจ๊แบบไม่ได้ไม่ได้เลือกซื้อที่แบบเฮ้ยแบรนด์หรืออะไรเลือกซื้อที่ฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์กับชีวิตเราสองคนที่สุดเพราะว่าเราให้คุณค่ากับสิ่งนี้สำหรับเจ๊คือให้คุณค่ากับบ้านเพราะเป็นสถานที่ที่เจ๊พักกลับมาจากการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เยอะที่สุดแล้วเราก็คิดว่าจะอยู่ยาวๆเราเลยเลือกของที่มันสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป
เดี๋ยวนะมุมโปรดของคุณคือที่ไหนคะคุณหมอ
มีห้องเกมค่ะห้องเกม
พาไปดูห้องเกมหน่อยห้องที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณนิดนึงป่ะ ไม่แล้วคุณเล่นกับใครอะทำไมมีสองจออะเดียเล่นด้วยไหม
ก็คือ เวลามีเพื่อนมาบ้าน
ใช่เวลามีเพื่อนมา
โหลงทุนมากอะเล่นคนเดียวไม่สนุกชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันเนาะ
เกมพวกนี้มันจะสนุกเมื่อเล่นด้วยกันแล้วก็จริงจังไปกว่านั้นพี่รถเมย์
อันนี้คืออะไรอะ
นี่ของคอแซนะคะ ให้จะมา
ขึ้นจอเลยเหรอ
ถ้าเกิดพี่รถเมย์อยากจะไลฟ์หรือ stream
เฮ้ยคุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยคุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอปกติ
สมมติมันจะมีหน้าเราแล้วก็แบบสมมติอยากจะ cast เกมหรือว่า
เป็นแบบ
พี่รถเมย์จะทำช่องตัวเองแล้วก็พูดคุยกับคนก็ใส่ background ไปเลยก็ได้เหมือนเวลาเราไปถ่ายรายการไงพวก green screen
เป็น green ไม่แล้วนี่คุณทำช่องอะไรของตัวเองป่ะเล่นเกม
ก็มีช่องเอ่อลาลานา Channel ค่ะตอนนี้เป็นเป็น vlog ที่เจ๊ยบกับน้องเดียทำกัน
แล้วมีเพื่อนเขามาเล่นกับคุณเยอะยัง
ก็มีมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนเล่นกันอยู่
ว้าวโหจริงจังอะ
เนี่ยแล้วมันก็คือดีมากมันก็เก็บลงไป
เดี๋ยวนะเอาเวลาที่ไหนมาเล่นเกมอะคุณแต่เป็นคุณหมอด้วยอะ
ใช่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นไม่ค่อยได้เล่นกับใครแต่ว่าพอมีเวลาอย่างเนี้ยถ้าถ้าพี่รีบกลับจะก็จะได้เล่นเกม
โอเคงั้นพี่กลับบ้านเลยโอเคงั้นพี่กลับบ้านเลย
ไม่ต้องรอช้าไปชมกันต่อที่อันดับสามบ้านดีเจเพชรจ้าร
ถ พี่ นี่คือทั้งหมดที่เป็นรถที่พี่สะสมใช่ไหมพี่เพชรจ้า
ครับแต่จริงๆมันยังมีอีกประมาณ สามสี่ คันที่มันอยู่ในอู่
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าตรงนี้คือรถที่ยังรอดตายอยู่ยังสตาร์ทติดอยู่
อย่างนี้เชฟไม่เคยเห็นนี่คือ รถอะไรอะพี่เพชรจ้า
อันนี้คือเชฟโรเลตสติงเลย์
สติงเลย์
ใช่เป็นรถแบบเขาเรียกว่า King of American Muscle ก็เป็นซุปเปอร์คาร์ในฝั่งฟากของประเทศอเมริกาใช่แต่เก่ามากก็คือเนี่ย ปีหนึ่งเก้าหกแปด
นี่ปีเขาเลย
ปีเขาเลย
ได้มายากไหมคันนี้
ยากครับหามาเกือบสิบปี
เฮ้ย
ใช่เพราะมันหายากไงมันไม่ค่อยมีคันนี้นี่คือเป็นรถสปอร์ตคันแรกที่สตีฟจ็อบส์ตอนมีเงินแล้วซื้อนะครับ
เฮ้ย story นี่เราเราให้ขับออกมาได้ไหมพี่
ได้ครับผมได้ครับได้ได้
โอ้นี่เสียงปิดประตูก็เท่
ขนาดนั้นหรอ
ไม่รู้เจมบอก
โอ้ยเท่อะ
รถก็แพง
โอ้ยนี่ ไม่จะเท่จ จริงนะ
อุ้ยเท่เท่พี่ดี ดี เท่มาก
เฮ้ยสวยมาก
เฮ้ยเฮ้ยเท่เท่อะ เท่อะ
อ๋อเขาลืมบอกไปครับว่านาทีละสามสิบบาทนะครับ
ออกลงลงเลยลงเลย
ลงเลยวะเนี่ย ทำไมพี่เพชรจ้าถึงอยากได้รถคันนี้คะ
คือมันเป็นพี่ว่ามันเป็นรถที่มันยุคนี้มันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วมันไม่มีวิ่งบนท้องถนนใช่แล้วเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะมีรถแท้ๆเลยนะมีไม่เกิน ยี่สิบกว่าคันหรอก
ซึ่งอันนี้คือแท้ๆเลย
แท้ๆ
เดิม
หกล้านบาทครับ
วิ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห บ้านใหญ่มาก
อุ้ยสวยอ่ะบ้านนี้เห็นบอกว่าจริงๆทั้งคู่เนี่ยเหมือนประหนึ่งเป็นคู่รักนักสะสมนะ
คือนิวเนี่ยจะชอบเอลซ่ามาก
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
จริงๆมีเยอะมากค่ะแต่ว่า
ไปดูไปดู
เก็บเอาไปไว้บ้านเก่าเนี่ยเยอะพอสมควรเพราะพี่เพชรเขากลัวไทก้าชอบ กลัวแบบ
จริงเหรอเฮีย
กลัวแบบ let it go อะไรอย่างเงี้ยคือเก็บหมดเลยก็จะเหลือแต่ว่าตัวที่เราแบบเออรักมากที่สุดก็จะยังคงเอาไว้อยู่
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริง
แล้วต้องรักขนาดไหนที่เปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วต้องเจอเลยอ่ะ
ปกติเปิดเข้ามาก็จะเจอแบบว่าพระหรือว่า
อย่างบ้านผมเปิดปุ๊บเจอฮกลกซิ่วบ้านนี้เปิดปุ๊บอ้าวสวัสดีเอลซ่า
สวัสดีครับสวัสดี
ตัวไหนหายากสุดอ่ะ
ชอบเอลซ่ามากแล้วก็คือจะสะสมตัวที่เป็น limited คือพวกนี้จะเป็น limited edition หมดเลย
ทั้งหมด
ใช่ทั้งหมดแต่ละภาคอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบหายากที่สุดเพราะว่ามีแค่ สองพันห้าร้อย ตัวบนโลก ใช่แล้วคือเขาจะมี number บอกเลยนะคะว่าตัวของเราเป็นตัวที่เท่าไหร่อย่างอันนี้เป็นตัวที่ สี่ร้อยสิบห้า นะคะ
มีใบ cer
มีใบ cer ให้ด้วย
เวลาจะสั่งเขาทำยังไง
อ่าต้อง eBay ค่ะอันนี้ต้องประมูลมา
ไปประมูลแต่ทาง eBay เนี่ยเขาจะสั่งตรงจากสำเพ็งอีกที
ก็คือเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจ
เออดีดี
ผมขอเมาส์ก่อนได้ไหม
ทำไมคะพี่
คือช่วงที่สร้างบ้านมาใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใหม่มันจะมีห้องหนึ่งเป็นห้องเอลซ่าเตียงเอลซ่าผ้าปูเอลซ่าผ้าห่มเอลซ่าหมอนเอลซ่าโอ้โหตุ๊กตาเอลซ่าเป็นพันๆตัวจนเพื่อนที่มานอนเนี่ย
ค่ะ
กูจะโดนผีเอลซ่าหลอก
นิวแต่ว่าตัวนั้นน่ะทำไมถึงเป็นชุดสีเขียวอะคะ
มันเป็นภาคพิเศษค่ะ
มีภาคพิเศษ
มีภาคพิเศษคือเอลซ่าจะมีสองภาคใช่ไหมคะแต่มันก็จะมีภาคยิบย่อยที่อยู่ตามพวกหลังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นชุดนี้
นี่ไม่ใช่ของแท้นะปกติถ้าภาคพิเศษเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้ากันนะ
ของ
เราดูที่ไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
และตัวไหนแพงสุด
เออหลอกถาม
อย่าหลอกถามอย่าหลอกถามอย่าหลอกถาม
ตัวที่แพงที่สุดตัวนี้ค่ะที่บอก
แพงสุดนี่คือยังไงประมาณไหน
ต้องประมูลมาประมูลต้องประมูลกันมา
ต้องซื้อต้อง
อันนี้หลายปีมากเนาะนี่ห้าหกปีกว่าจะได้ครบ
พอ ละพอละเดี๋ยวเดี๋ยวเผยมาก
ราคาตั้งต้นมันเท่าไหร่
หยุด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 นี่อันนี้ของฝั่งภรรยาไปดูของสามีบ้างของสะสมพี่เพชรเห็นบอกว่ารองเท้าพี่เยอะมาก
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
ไปเลยไปเลย
มีมีเก็บ
ไหนไหน
มีเก็บส่วน
ถ้าคำว่าเพชรจ้าต้องอลังการนะครับ
นี่ครับผม
อ๋อนี่ตู้รองเท้าเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เปิดปุ๊บไฟขึ้นด้วยนะครับผม
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แค่ตรงนี้เหรอ
เกินไป
พี่
ไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุด
ทั้งแผงเลยเหรอ
มันเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมหลายๆคู่มันยังมีป้ายอยู่เลยอ่ะพี่เพชรคือพี่ไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่ครับมันคือการสะสมก็คือเหมือนสะสมสแตมป์ก็ต้องสะสมสิ่งที่มันยังไม่เคยถูกใช้ไง
พี่จะซื้อสองคู่คู่หนึ่งใช้อีกคู่หนึ่งโชว์
ใช่ ที่ชอบมากๆจะซื้อสองคู่
นี่คือของที่ผู้ชายทุกคนตามหานะครับ
อันนี้ Nike Dunk High ครับ
Dunk High
รุ่นนี้ต้องไปเกาหลีไปหาพบคุณหมอ
ทำไม
ฮะ
เป็นรุ่น Dunk High
ดังดังนั่นดังนั่นดัง
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ได้ได้ได้คิดว่าได้คิดว่า
เขาตัด on ไหมอ่ะอันนี้
คิดว่าคิดว่าใช่คิดว่าใช่ทำไมพี่เพชรจ้าถึงชอบรุ่นนี้คือทุกทุกรุ่นเป็น Dunk High เหรอ
Dunk High หมดทุกอันเป็น Dunk High หมดครับ
แต่ สีมันต่างกัน
ใช่
ทำไมต้องเป็น Dunk High ก่อนพี่
ก่อนที่เราจะสะสมเนี่ยเราก็ไปดูว่าเออไนกี้เนี่ยมันมีรุ่นไหนที่มันเป็นตำนานบ้างสุดท้ายเนี่ย Dunk เนี่ยมีตำนานที่แบบดูดีมากๆเราก็เลยรู้สึกชอบในตำนานของเขาก่อนคือตำนานคือแต่ก่อนเนี่ยทางไนกี้เนี่ยผลิตรองเท้าแบบนี้ให้กับเด็กในมหาวิทยาลัยของอเมริกาอันนี้มันบูมมากเลยในหมู่วัยรุ่นก็เลยเริ่มผลิตลายเป็นสีอื่นนอกจากสีประจำโรงเรียนอ่าแล้วพอมันดังขึ้นมาอีกดังขึ้นมาอีกปุ๊บเขาก็เลยเลือกพรีเซนเตอร์เป็นไมเคิลจอร์แดน ก็ไมเคิลจอร์แดนครั้งแรกจะใส่ Nike Dunk ก่อน
ใช่ครับ
พอใส่ Nike Dunk ปุ๊บประสบความสำเร็จเขาเลยบอกงั้นเราจะเอา Dunk เนี่ยไปติดโลโก้จอร์แดน
ใช่
คนก็เลยเรียกมันเปลี่ยนรุ่นขึ้นมาอีกเป็นไมเคิลจอร์แดน
แล้วตอนนี้ที่สะสมทั้งหมดเนี่ยกี่คู่แล้วคะ
ถ้าทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณสี่ร้อยคู่
โอ้โหคู่ที่แพงที่สุดคืออันไหนพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสายคุยราคา
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
เผื่อมีคำถามขึ้นมาทำไงอ่ะ
อ่าไม่รู้ไม่รู้อ่าให้ให้เขาหน่อยคู่แพงสุด
อ่านี่แพงสุดนี่แพงสุด
ทำไมคู่นี้มันถึงแพงที่สุดมันหายากหรือมันยังไงพี่
อันนี้คือเพราะว่าเขาไป collab กับแบรนด์ Off-White ใช่แล้วก็ดีไซเนอร์เนี่ยคือดังมากเป็นคู่แบบแรกๆเลยที่เขาไป collab กันทำให้เกิดการแบบตามล่าหามันเพราะมันเป็นคู่แรกใช่ครับ
รุ่นแรกที่เขาไป collab กัน
ถูกต้องครับ
ของสองแบรนด์
โหผ่านไปสามหลังต้องบอกว่าทุกหลังที่เราคัดสรรมาวันนี้มีของตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กันเลยล่ะครับช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าอีกสองอันดับบ้านดาราสุดอลังการจะเป็นบ้านใครกันบ้างห้ามพลาด